เจ้ายังตีบอลยังเซ็ตกันอยู่ครับ มาอยู่ที่เจ้าต้องตีไปทางซ้ายวัชระตัวเก่าของทางด้านเจ้าสำราญลงมาแล้วเอาละครับนาโรดมพลิกทางขวานาโรดมยังไปไม่ได้เจอด้านเจ้าเคเพชรเอาไว้เนี่ยครับจังหวะสุดท้ายนั้นทำบอลลั่นออกไปเองครับนี่ครับเจ้าเคนั้นถือว่าเพชรได้ดีเลยครับ ไอ้มาทางซ้ายครับเจ้าเค เลือกไปทางขวาเจ้าเอสเจสดา เจ้าเคดึงจังหวะดีเลยเกมไปนิดนึงโยกมาเจ้าเอสนั้นมีความคล่องอยู่แล้วครับย้อนคืนมาโอ้ยนี่ครับลงไปแล้วครับโอ๊ตหัวดอเอ้ยโอ๊ตหัวดอนดูดูว่าวันนี้เขาจะโชว์ฟอร์มสดๆได้หรือไม่ได้ครับเอาละครับมาเจ้าเคตีมาทางซ้ายเจเจษดาโยกขึงดึงเจ้าโอ๊ตโอ้โหเหยียบขึงดึงดูขึงขึงขึงเข้าซ้ายแล้วสับโอ้โหเกือบได้ตัดคลิปแล้วสุดท้ายดู ดูดูโอ้ เรือเชือกครับมันไปแอบฝึกมาจากไหนครับถึงได้เจ้าโอ๊ตครับโอ้เหยียบขึงแล้วพลิกแล้วสับครับไปชนคานกระดอนออกมาครับเอาละครับอาเจ้ายังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันครับดูว่าจะจบแบบไหน ไอ้ไปทางซ้ายครับวัชระ อาวัชระยกป่าหน้าโรดมไม่ผ่านครับโดนเพชรเอาไว้ยังแตะหนีไปแล้วไปเข้าเหลี่ยมมันได้จอนโอ้ปั่นเหลี่ยมบังบอลได้ดีเลยครับโอ้นี่ครับถือว่าฟอร์มดีนะครับถึงได้เจ้าโอ๊ตตอนนี้ หาอะไรครับออกบอลใกล้ๆครับเจ้าเคเจ้าเคตีไปทางขวาครับเจ้าโอ๊ต ย้อนเซ็ตย้อนขึ้นมาถึงเส้นทางซ้ายอีกครั้งครับเจ้าเค มาอยู่ที่โอ๊ตหัวดอนเปลี่ยนแกแดนออกมาทางซ้ายแล้วโยกเข้าขวาดูสับได้หรือไม่ครับธนพัฒน์ครับ มาที่ณัฐพัฒน์อีกครั้ง ณัฐพัฒน์มาทางขวาเจ้าเอ็นเจษดาเลือกยิงมุมแคบเลยครับแม่ ยังไม่ผ่าน เข้าไปสู่ตะข่ายนะครับ ดูว่าเกมนั้นจะออกแบบรูปแบบไหนครับในครึ่งเวลาแรกสิบนาทีสุดท้ายมาอยู่ที่เจ้าเคโยกเปลี่ยนแกได้ลงไปทางขวาเจ้าโอ๊ตยังดึงจังหวะยังขึงยังดึงอยู่ครับเจ้าโอ๊ตไหลมาตรงกลางได้สวยครับนะท้าพัดมาทางขวาเจ้าโอ๊ตดึงขึงและจ่ายตรงกลางไม่ผ่านทางด้านวัชระเลยครับเป็นบอล corner kick ของทางด้าน รวมพระนคร ตัดได้แล้วครับเจ้าสำราญนะโรดม ยกไปหุยลึกไปถึงมือผู้รักษาประตูแล้วเป็นเกโต้ของทางด้านพระนครเจ้าเคตีบอลไปทางขวาโอนหัวดอนไหลมาตรงกลางแล้วก็ฟาวเป็นการฟาวล์ลงครั้งที่หนึ่งของทางด้านเจ้าสำราญนี่ครับเป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับฟาวล์แล้วขอโทษขอโพยกันทุกอย่างนั้นสิ้นสุดที่สัญญาณนกหวีดทุกกรณีแบบนี้เรียกว่ามืออาชีพเลยนะครับ เก้านาทีสุดท้ายครับ ผู้รักษาประตูคว้างมาโรดมปักบอลได้เจอทางด้านเจ้าเอเจษฎามาเพชรเอาไว้นะโรดมยังเอาตัวรอดไม่ได้ครับต้องย้อนคืนไปเส้นไปอยู่ที่ โอ้ยดาโรดมดาโรดมแต่มาครับเจ้าเอเจษฎาโยกไม่มีจังหวะได้ยิงเลยครับโยนแต่ไปเสาสองก็ยังไม่ผ่านครับโอ้นี่ครับพยายามจะเจาะ เกมรับของทางด้านเจ้าสำราญเลยครับยังทำไม่ได้ครับ มาอยู่ที่โยนโยกไม่พลาดครับเป็นบอลที่เขาเล่นของทางด้านพระนครแล้วเป็น
กินแรง ที่อาบน้ำมัน โอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ย อะไรอะ
โอ้ยได้จังหวะซับจังหวะนี้ครับ ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับถือว่ายังป้องกันได้ดีครับ
ลูกคุณก่อนไม่ค่อยสวยวัน
ยกมา
นะ
ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วมาถึงเส้นของขวายังซ้อนกันได้ดีครับอนุชา มารวมพระนครได้โต้แล้วโยกครึ่งดึงจังหวะนี้ ดูว่าทางด้านพัชรนนท์ลงมาแล้วครับ
แต่ไม่ตรงนี่มัน มันของเนี่ย มันมี
มาอยู่ที่เจ้าคุณ
ครอบครัว
ไหลมาตรงกลางไม่ผ่านครับอนุชายังปั๊มไม่ได้แล้ว มาเข้าทางของทางด้านรวมพระนครแทงมาทางซ้ายไม่ดีเลยครับ เป็นบอลที่เขาเล่นของทางด้านเจ้าสำราญ อนุชาเล่นใกล้ๆครับทางด้านวุฒิพรวุฒิพรต้องแก้ไขและยกยาวๆมาแรงไปนะครับเล่นมาถึงผู้รักษาประตูรวมพระนครโยกไปทางขวาธีริพงศ์ไหลมาตรงกลางเจ้าคุณพลิกได้แล้วมีซ้ายมีขวายังให้ไม่ได้ครับต้องวนและโดนตัดครับแม่ ลึกมาถึงผู้รักษาประตูอีกครั้งนะครับออกบอลเร็วมาที่วสันต์โชคเฉยไหลมาตรงกลางสิริพงษ์โยกทางขวา พัชรนนท์ไม่ผ่านครับตัดได้แล้วครับเจ้าสำราญแทงมาก็ไม่ดีครับแรงออกไปเองนะครับ เป็นบอลทิ้งเขาเล่นของทางด้านรวมพระนครมาวสันต์ชอบเชย ชาอำส่งเข้าประกวดนะครับวสันต์โยกไปทางขวา อยู่ที่สิริพงษ์ สิริพงษ์ดึงไว้หนึ่งจังหวะครับลิงใกล้ๆกับวสันต์มาสิริพงษ์แล้วโดนตัดได้เจ้าเดียได้โต้แล้วทางซ้ายมีมาแล้วแต่เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับการเซตบอลการของบอลนั้นน้อยกว่าครับมาจบที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับธนโชติของทางด้านเจ้าสำราญขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถือว่าพลิกสถานการณ์เลยนะครับจังหวะการของบอลเซตบอลนั้นต้องบอกเลยว่าทางด้าน พระนครนั้นทำได้ดีกว่าเนี่ยครับแต่ว่าถ้าตีบอลแล้วจบสกอร์ไม่ได้เนี่ยครับจังหวะโต้กลับของทางด้านเจ้าสำราญนั้นถือว่าเฉียบคมกว่าครับพลิกสถานการณ์ขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาละครับช่วงเวลาที่เหลือสี่นาทีสุดท้ายครับรวมพระนครไม่รอช้าแน่นอนครับต้องเปิดเกมใส่แล้วมาโยกสิริพงษ์ไม่ผ่านจับซ้อนไม่ได้ครับวสันต์แล้วมาดูพัชรพลพัชรนนท์ ไม่ได้ครับไปเข้ามือผู้รักษาประตูขวางยาวขึ้นมาได้มากธนโชติไม่ทันเลยครับเป็นบอลชิงเขาเล่นแล้วก็มีการฟาวย้อนหลังเกิดขึ้นเลยครับของที่อุ้มท่าสวยจริงนะตังทอนสะบัดบล็อก เอ้ยไอชิบหาย
ซื้อใหม่เหรอ
แบบนี้มีมันคนเดียวครับที่ทำได้นะครับ โดมยัดเสื้อครับแจ๋ว นี่ เลวแพ็คคู่ครับจากนักสายบันเทิงกับตังทรร้อนลนคนจังไรครับ
เด็กเครียดอ่ะ
เอ้ย โอ้ไม่ไหลแล้วนะครับไม่จังไรแล้วนะครับตั้งแต่เขาคบ พี อาร์ เป็นตัวเป็นตนนะครับ นี่ฮะตังทอนนี่ใครว่าแน่ไม่แน่นะครับมีเมียเป็นพันนะครับโอ้นี่ครับสุดยอดจริงนะครับ มีเมียเป็นพันนะครับไม่ใช่พันคนครับพันสามพันห้าเลยครับโอ้แน่นอนจริงครับ นะ จะเอสเจตนาฮะ ตีมาแล้วทางซ้ายดูโยกไปหนึ่งจังหวะตีเซตกันใกล้ๆครับ อู้แล้วก็เรียบร้อยครับแม่เอาละครับตีเสมอได้สำเร็จครับ ถือว่าตีเสมอได้เร็วเลยครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้นี่ครับทางด้าน โรงพระนครครับมีสามแต้มอยู่ในมือแล้วนะครับวันนี้เป็นเกมที่สองนะครับต้องการสามแต้มเพื่อการันตีในการเข้ารอบครับส่วนทางด้าน เจ้าสำราญครับแพ้มาหนึ่งนัดครับนัดนี้ไม่มีทางเลือกครับต้องชนะสถานเดียวครับเพื่อที่จะกลับไปอยู่ในเส้นทางการแข่งขันรายการฟุตซอลไร่ส้มโอเพ่นคัพครั้งที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปลุ้นนะครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าช่วงเวลาที่เหลือครับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับจะกลับมาทำประตูขึ้นนำได้หรือไม่ได้นะครับทางด้านเจ้าสำราญ
ก็แข่งกับเด็กอินเดียนะ ขวาว่ะ ใครว่าประตูพินิจของอ่ะ อืม เป็นห้าคนอ่ะ มันต้องมีประตูไอ้เอิร์ธพินิจพีนไอ้น็อต ไอ้ก๊อตก่อนแล้วค่อยลงเรา
รอสัญญาณนกหวีดครับ
แล้วว่ามันต้อง หาใครมา
เอาละครับนาโรดมย้อนมาเดี๋ยวนอกมาที่เจ้าเดียตีบอลมาทางขวาอนุชาอนุชาโดนตัดได้แล้วจังหวะนี้ฟาวล์เนี่ยครับเจ้าเดียก็มาขอโทษขอโพยเพื่อนนี่ครับเป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับฟาวล์กันนั่นก็ขอโทษกันแบบนี้ครับ เอาละครับ เป็นการฟาวล์รวมครั้งที่สองครับของทางด้าน เจ้าสำราญ สับอุ้ย ยังไม่ตรงกรอบนะครับแต่เราเล่นจากประตูขึ้นมาครับ เราก็ไปกันเรื่อยๆก่อนนะครับโอ้นี่ครับวันนี้ทางด้านใช่ไหม ใช่เสปูไหม ใช่ไหมทางด้านฝั่งนู้นใช่ไหม ปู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 ใช่ไหมเอ้ยสวัสดีครับเอ้ยน่ารักจริงๆมานี่วันนี้เขาตามพ่อมาดูหรือว่าพ่อตามเขามาดูนะนะปูปูกับคุณพ่อนะครับต้องขอสวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับโอ้ยปูปูไม่มาคนเดียวนะครับเป็นไปได้นะครับวันนี้เหลือเชื่อจริงๆนะครับโอ้ยกูน่าแอบถ่ายรูปไม่เกินดู โอ้ แน่นอนครับนี่ครับ เรียบร้อยครับเป็นทางด้านรวมพระนครครับพลิกมาขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้นี่ครับจังหวะตีบอลแล้วก็เซตบอลแล้วก็จบที่แม่นยำนะครับ เอาละครับถือว่ากลับมาอยู่ในเกมแล้วครับ ตั้งเกมเซตเกมได้แล้วทางด้านรวมพระนครสองประตูต่อหนึ่ง เวลาเท่าไหร่ต้องใส่หมดแล้วครับทางด้าน เจ้าสำราญแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้าน รวมพระนครครับพลิกสถานการณ์มาขึ้นนำไปในครึ่งเวลาแรกสองประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวพักฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่ครับกลับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อ